สวัสดีครับนักเรียนทุกคนวันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับวิชาประวัติศาสตร์ระดับชั้นประถมศึกษาชั้นปีที่หก หลังจากที่สัปดาห์ที่แล้วเราได้เรียนซูมสดกันไปเราได้นัดกันคร่าวๆแล้วว่าเดี๋ยวเราเนี่ยจะทำสักหนึ่งงานเพื่อนครูจะมอบคะแนนให้สิบคะแนน ในหัวข้อที่มีชื่อว่าให้นักเรียนเนี่ยนำเสนอเรื่องราวที่ตนเองสนใจ ด้วยวิธีการทางประวัติศาสตร์อ่าสิบคะแนนมาดูกันว่าสิบคะแนนกว่าจะได้มาเนี่ยต้องทำอะไรบ้างอ่ะไปดู วิธีการทำกันเลย อ่า หลังจากที่เราได้เรียนหน่วยที่หนึ่งแล้วเราก็ได้ทราบวิธีการทางประวัติศาสตร์ทั้งห้าขั้นตอนแล้วอ่ะขออนุญาต ทบทวนอีกสักครั้งนะคะเราเริ่มต้นจากหนึ่งกำหนดหัวข้อที่เราอยากศึกษา สอง รวบรวมข้อมูลและหลักฐาน สาม การตรวจสอบข้อมูลและหลักฐาน สี่ การสรุปความรู้ และ ห้า ขั้นตอนสุดท้ายคือการนำเสนอข้อมูลอ่ะวันนี้ล่ะเราจะมาทำขั้นตอนที่ห้ากันตามลูกศรคือการนำเสนอข้อมูลในรูปแบบต่างๆอ่ะมาดูกันว่าวิธีการได้มาซึ่งสิบคะแนนใน การทำงานด้วยสถานการณ์โควิดเนี่ยเราจะส่งงานหรือทำงานในรูปแบบไหนอ่ะมาดูกันเลย อ่ะวิธีการทำงานง่ายไม่ยากเรียนคือ ให้นักเรียนเนี่ยสืบค้นเรื่องราวที่นักเรียนสนใจเรื่องอะไรก็ได้ที่คิดว่าเป็นประโยชน์ เรื่องอะไรก็ได้ที่คิดว่าเป็นประโยชน์อ่าโดยใช้วิธีการทางประวัติศาสตร์ทั้งห้าขั้นตอน เนาะ อ่ะ แล้วหลังจากเรียนได้องค์ความรู้มาแล้วเนี่ยเราจะนำเรื่องราวที่ได้จากการศึกษาและการสืบค้นมาเนี่ยมานำเสนอด้วยวิธีการต่างๆแต่ ในการส่งงานครั้งนี้คุณครูขออนุญาตให้ choice หรือตัวเลือกเราไว้สามช่องทางในการทำงานส่งคุณครูในการนำเสนอเนาะอ่ะ ตัวอย่างแรกอ่ะบางคนศึกษาความรู้มาแล้วอยากนำเสนอโดยวิธีการเขียนบันทึกลงสมุด ก็ได้ไม่ว่ากันถือว่าเป็นการนำเสนอข้อมูลได้ในรูปแบบหนึ่ง สอง หรือบางคนถนัดการโพสต์ลงโซเชียลมีเดียหรือเช่น Facebook อ่ะก็โพสต์ข้อความความรู้ต่างๆที่ดูจริงจังลงไปใน Facebook และอีกตัวเลือกหนึ่งในการนำเสนองานเพื่อส่งครูที่น่าสนใจก็คือการทำคลิปวิดีโออ่ะเดี๋ยวภายในการสั่งงานครั้งนี้ครูจะมีตัวอย่างของการทำงานในแต่รูปแบบให้ดูอ่ะ ในเมื่อนักเรียนเนี่ยเลือกวิธีการนำเสนอได้รูปแบบใดรูปแบบหนึ่งเสร็จแล้วนักเรียนเนี่ย จะนำสิ่งที่นักเรียนน่ะทำแล้วเนี่ยส่งในกลุ่มไลน์วิชาประวัติศาสตร์ห้องใครห้องมันอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวครูขวัญนภา จะเชิญนักเรียนห้องป .หกทับหนึ่ง ป .หกทับสอง ป .หกทับสาม เข้ากลุ่มรายวิชาประวัติศาสตร์ในแต่ละห้องนะครับ ส่วนคุณครูฟุกจะชวนนักเรียน หกทับสี่ หกทับห้า และ หกทับหก เข้ากลุ่มรายวิชาประวัติศาสตร์นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้งานวิชาประวัติศาสตร์ตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยจนถึงล่าสุดเนี่ยเราก็ส่งกันในกลุ่มแยกวิชาในรายห้องนะครับ อ่ะ กำหนดส่งงาน งานนำเสนอเนี่ยนะ อ่ะให้กำหนดส่งภายในวันที่ สิบสอง สิงหาคม อ่ะให้เวลาประมาณ หนึ่ง สัปดาห์เนาะ อ่ะไม่น่าจะยากพวกเรา สบายๆอยู่แล้ว อ่ะมาดูกันดีกว่าว่าตัวอย่างการตัวอย่างการนำเสนอเรื่องราวต่างๆเนี่ยที่ครูได้ให้ไว้สามช่องทาง น่าจะทำอย่างไรบ้าง ดูช่องทางแรก อ่ะหลายคน อาจจะไม่ถนัดถ่ายวิดีโอ หลายคนอาจจะไม่ถนัดในการตัดต่อ หรือบางคนอาจจะไม่มีอาจจะไม่มีโซเชียลมีเดียเนาะ แต่เรามีองค์ความรู้ต่างเราสามารถนำเสนอองค์ความรู้ต่างที่เรานำ หาข้อมูลมาได้เนี่ย โดยวิธีการง่ายคือการเขียนเรื่องราวหรือเขียนเนื้อหาลงสมุด แต่ ถ้าใช้นักเรียนเขียน ข้อความต่างๆสิบบรรทัดยี่สิบบรรทัดลงในสมุดเฉยๆมันก็คงจะน่าเบื่อใช่ไหมอ่ะในรูปภาพที่นักเรียนเห็นเนี่ยครูได้เอาตัวอย่างการนำเสนอด้วยวิธีการเขียน นำเสนอที่น่าสนใจ มาแล้วจะสังเกตได้ว่าในหนังสือเล่มเนี่ยเขาเขียนเกี่ยวกับแหล่งท่องเที่ยว ตลาดน้ำทุ่งบัวแดงจังหวัดนครปฐม เขาเขียนเรื่องราวที่เขาไปสืบมาว่าตลาดเป็นอย่างไรไปแล้วมีอะไรบ้าง เขียนลงไปอย่างสวยงาม และเขาก็มีการวาดรูปตกแต่งระบายสีในโน้ตในหน้าหนังสือของเขาอย่างสวยงามเป็นการนำเสนอด้วยวิธีการเขียนที่น่าสนใจในอีกรูปแบบหนึ่งนะครับอ่ะ ถ้านักเรียนทำวิธีการนี้ใครเลือกทำวิธีการนี้เสร็จแล้วก็ส่งคุณครูด้วยวิธีการใดคือก็คือถ่ายรูปหน้านั้นที่เราเนี่ยทำการจดบันทึกการนำเสนอด้วยวิธีการเขียนลงในกลุ่มไลน์ เนาะ อ่า มาดูวิธีการต่อไปบ้างดีกว่า อ่า บางคน นัด โพสต์ Facebook ก็ได้ไม่เป็นไรถือว่าเป็นการนำเสนอเรื่องราวหรือข้อมูลเราค้นหามาได้สืบหาได้ได้ได้อีกรูปแบบหนึ่งอ่ะจะเห็นได้ว่า ในช่องด้านขวาเนี่ยคุณครูได้ให้ตัวอย่างการโพสต์ความรู้ต่างลงบน Facebook ไว้ถือเป็นการนำเสนอรูปแบบในรูปแบบหนึ่งอ่าในหน้านี้ก็เป็น Facebook ครูเองอ่ะครูขออนุญาตเซ็นเซอร์ตัวเองไว้นิดนึงอ่ามาดูกันว่าในตอนนั้นครูโพสต์ไว้ว่าอะไรที่เป็นความรู้อ่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เดือนพฤษภาคมปี สอง พันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ก็คือประมาณ เจ็ด ปีที่แล้ว ในตอนนั้น เอ่อ ได้เกิด เรื่องราวหนึ่งเกิดขึ้นในหน้าประวัติศาสตร์ของชาติไทยเลยก็ว่าได้ นั่นคือ เอ่อ มีการ รัฐประหารเกิดขึ้นในประเทศไทย อ่ะ ครูจำได้เลยตอนนั้นครูกำลัง ลงรถไฟและข่าวก็ออกเลยว่าขณะนี้ประเทศไทยได้เกิดการรัฐประหารเกิดขึ้นแล้ว อ่ะ ในข่าวเขาว่าว่างั้น ในข่าวพูดถูกต้องแล้วครูได้ยินมาแต่ระหว่างครูเดินทางกลับบ้านเนี่ย พ่อค้าแม่ค้าที่ครูเดินผ่านเนี่ยต่างก็ตื่นตระหนก แล้วก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ปฏิวัติแล้ว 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 ครูตกใจเพราะนั่น เพราะนั่นไม่ใช่การปฏิวัติ อ่ะ ชาวบ้านหลายคนก็ยังเข้าใจผิดในเรื่องนี้ คุณครูจึงได้ ข้อมูล แล้วก็มาเสนอ แก่พี่น้องต่างใน เฟซบุ๊ก ของครูก็ด้วยการโพสต์คือ คุณครูได้โพสต์ไว้ว่า นี่เป็นการรัฐประหารไม่ใช่การปฏิวัติ เห็นชาวบ้านพูดกันว่าปฏิวัติกันไปทั่ว อาจเป็นเพราะคำนั้นติดปาก แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ เพราะว่าการปฏิวัติเนี่ยหมายถึงการเปลี่ยนรูปแบบหรือระบอบการปกครองของประเทศจากรูปแบบหนึ่งไปสู่อีกรูปแบบหนึ่งอย่างเชิง เช่น การปฏิวัติฝรั่งเศส เป็นการเปลี่ยนจากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ไปสู่ระบอบสาธารณรัฐ หรือตัวอย่างในประเทศไทยคือ คือสมัยรัชกาลที่เจ็ดที่เปลี่ยนมาจากการปกครองระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ไปสู่ระบอบประชาธิปไตย อันทรงมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นมุขโดยอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญ นี่แหละคือการปฏิวัติคือการเปลี่ยนจากการรูปแบบการปกครองไปเป็นอีก แบบนึงเลย แต่ ในประเทศไทยในปีนั้นเนี่ย ที่คุณครูจะสื่อว่ามันเป็นเพียงการรัฐประหารคือ การใช้กำลังหรือสิ่งต่างเพื่อเปลี่ยนแปลงผู้นำรัฐบาลหรือคณะรัฐบาลโดยระบอบการปกครองยังคงเดิมอยู่ เช่น การรัฐประหารสมัยจอมพลป.เอ้ยขอโทษครับ จอมพลแปลกพิบูลสงคราม หรือสมัยพลเอกชาติชายชินวัตร ซึ่งจะเห็นว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงเฉพาะคณะรัฐบาลเท่านั้น โดยที่ประเทศไทยยังคงไว้ซึ่งระบอบการปกครองประชาธิปไตยโดยมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นมุขเช่นเดิม นั่นแหละคุณครูอยากชี้แจงว่าการรัฐประหารกับการปฏิวัติคือสิ่งที่แตกต่างกันให้เข้าใจไว้ประมาณนี้ด้วยอ่ะครูมีปลอทิ้งท้ายระหว่างเดินทางแม้กระทั่งตอนกินข้าวก็ได้ยินแต่ปฏิวัติปฏิวัติแต่จริงแล้วไม่ใช่นะครับนี่เป็นการรัฐประหารเพื่อทำความเข้าใจกันใหม่ได้ไม่จำอะไรผิดไปเนาะเพราะคำว่ารัฐประหารกับการปฏิวัติเนี่ยแตกต่างกันโดยเชิงนั่นเองคุณครูก็ได้ให้ที่มาของความรู้ต่างเสริมไว้ด้วยด้านล่างในบุ๊กอ่ะจะเห็นได้ว่าขอทบทวนรอบหนึ่งเรื่องการรัฐประหารคือในตอนนั้นก็คือเกิดการเปลี่ยนแปลงคณะผู้นำของประเทศจากรัฐบาลหนึ่งไปสู่เอ่อเอ่อคณะทหารในช่วงนั้นแต่ประเทศไทยเราก็ยังเป็นระบอบประชาธิปไตยเช่นเดิมแต่ถ้าเกิดเขายึดอำนาจแล้วเขาเปลี่ยนการปกครองของประเทศไทยเป็นจากประชาธิปไตยไปเป็นคอมมิวนิสต์อย่างนั้นค่อยเรียกว่าปฏิวัติแต่นั่นไม่ใช่เพราะนี่ยังคงรูปแบบประชาธิปไตยเดิมจึงเรียกว่าเป็นเพียงการยึดและทำรัฐประหารเนาะอาจเห็นได้ว่า ใน Facebook เราก็สามารถนำเสนอความรู้ข้อมูลต่างๆแพร่สู่สาธารณชนได้แต่มันมีข้อควรระวังอยู่ว่าสิ่งที่เราโพสต์เราพูดลงไปเนี่ยจะต้องไม่ไปกระทบสิทธิเสรีภาพของผู้อื่นสองจะต้องไม่นำเสนอข้อมูลที่ผิดจนเกินไปเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะถูกลงโทษโดยพรบคอมพิวเตอร์ก็เป็นได้เนาะอันนี้ก็เป็นการยกตัวอย่างการโพสต์ความรู้ต่างๆนักเรียนอาจจะไม่ต้องโพสต์เรื่องราวจริงจังและอาจจะเป็นโพสต์เรื่องราวสัตว์ดึกดำบรรพ์ต่างๆที่เรียนอยากนำเสนอให้เพื่อนๆใน Facebook ได้ชมนั่นก็โพสต์ข้อมูลลงไปได้เหมือนกันนี่ก็เป็นอีกตัวอย่างในการนำเสนอข้อมูลที่เราสืบค้นมาทาง Facebook อ่าแล้วก็มาดูกันดีกว่าอีกรูปแบบหนึ่งการนำเสนอข้อมูลที่น่าสนใจที่เหมาะสมัยนี้เนาะนั่นคือการนำเสนอเรื่องราวต่างๆผ่านการทำเป็นคลิปวิดีโอการโพสต์ลงวิดีโอไม่ว่าการโพสต์ YouTube การลง YouTube หรือการลงคลิปต่างๆในไลน์อะไรก็ว่าไปอ่ะจะเห็นได้ว่าน้องคนนี้เขากำลังทำคลิปนำเสนอเรื่องราวเรื่องใดหนึ่งที่เขาสนใจอ่ะเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าน้องทำเรื่องอะไรอ่ะพร้อมยังพร้อมแล้วไปดูคลิปกันเลย
안녕하세요 ภูมูลรังสีมาอีมิตาสวัสดีค่ะ เด็กหญิงรังสีมาภูมูลชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าทับห้าเลขที่ ยี่สิบห้า ค่ะ วันนี้หนูจะมานำเสนอเรื่องที่หนูสนใจเรื่องที่หนูสนใจคือ K-pop และวง K-pop ที่หนูสนใจคือ อิตจีนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูประวัติของ ITZY กันเลยดีกว่านะคะ ITZY วงเกิร์ลกรุ๊ปอยู่ในสังกัดค่าย เจ วาย พี ได้เดบิวต์เมื่อวันจันทร์ที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ คศ สองพันสิบเก้า มีสมาชิกทั้งหมด ห้า คนค่ะ นั่นก็คือ หนึ่ง อีชยอง เกิดเมื่อวันที่ ห้า มิถุนายน คศ สองพันหนึ่ง ปัจจุบันอายุ ยี่สิบ ปี สอง ฮวังเยจี หรือเยจี เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม คศ สองพัน ปัจจุบันอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี สาม ชินรยูจิน เกิดเมื่อ สิบเจ็ด เมษายน คศ สองพันหนึ่ง ปัจจุบันอายุ ยี่สิบ ปี สี่ ชเวจีซู หรือลีอา เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม คศ สองพัน ปัจจุบันอายุ ยี่สิบ ปี ห้า ชินยูนา เกิดเมื่อ เก้า ธันวาคม คศ สองพันสาม ปัจจุบันอายุ สิบเจ็ด ปี ITZY มีเพลงเดบิวต์เพลงแรกเลย คือเพลงดาราดารา เพลงนี้ค่ะ ใช่ เพลงนี้แหละ แล้วก็เพลงล่าสุดนะคะ คือ In the Morning เพลงนี้เลย นั่นแหละค่ะ ก็นั่นคือสิ่งที่หนูสนใจนะคะ แล้วก็ใครอยากติดตามวง ITZY นะคะ ก็สามารถติดตามได้ใน YouTube เลยนะคะ ก็ นั่นแหละค่ะ ไปติดตามน้องกันเยอะๆนะคะ บ๊ายบาย
อ่านั่นเลยครับ ก็จบไปแล้วสำหรับตัวอย่างการนำเสนอของน้องป ห้า เขานำเสนอเรื่องราวที่เขาสนใจโดยการทำเป็นรูปแบบคลิปวิดีโอนั้นก่อนที่น้องเขาจะมาพูดหรือมาทำคลิปนำเสนอข้อมูลต่างๆนี้ได้เนี่ยเขาต้องหาข้อมูลมาก่อน เขาเริ่มจากการตั้งตั้งตั้งหัวข้อเขาสนใจ แล้วก็สืบหาข้อมูลต่างๆจากอินเทอร์เน็ตต่างๆแล้วเขาก็มานำเสนอในรูปแบบนะนี่การนี้น่าสนใจไหมครับนักเรียนอ่ะน้องก็ทำนี่น้องนี่คือน้องป ห้า เองนะครับคุณน้องของเราอ่ะคุณครูก็มีอีกตัวอย่างคลิปหนึ่งละกันเป็นแบบง่ายๆนักเรียนหลายคนน่าจะทำแบบแบบนี้ได้ก็เป็นน้องป ห้า เหมือนกันเขาจะมานำเสนอสิ่งที่เขาสนใจนั่นคือเรื่องมังกร อ่ะมาดูกันว่าน้องเขานำเสนอทำเป็นคลิปแบบไหนอ่ะผมยังนะผมแล้วอ่ะเลย
สวัสดีครับผมเด็กชายกรกฎทองคำอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า อยู่ห้องหกครับ เลขที่สิบสองวันนี้ผมจะมาเล่าเรื่อง ตัวมังกรโคโมโด เป็นสัตว์เลื้อยคลานชนิดหนึ่ง ที่อยู่ในประเทศศรีลังกา เป็น เป็นสัตว์ที่ใช้ชีวิต ด้วยการ ต่อสู้ แล้วก็ มันจะต่อสู้ต่อเมื่อมันแย่งอาหารกัน แย่งการผสมพันธุ์แย่งตัวเมียกัน แล้วพอแย่งได้ปุ๊บ แล้วก็ผสมพันธุ์พอตัวเมียผสมพันธุ์เสร็จปุ๊บตัวเมียจะไปวางไข่ในอุณหภูมิปานกลางอุ่นๆไม่ร้อนมากเกินไปไม่เย็นมากเกินไป เพื่อให้ไข่ฟักได้ พอเวลาผ่านไปสองเดือนปุ๊บ เชื้อรา พอเชื้อราพอผ่านไปปุ๊บจะมีเชื้อรามา ทำให้ไข่เน่า สองตลอดเวลาสองเดือนที่ผ่านมาจะเหลือไข่เพียงแค่ฟองเดียว แล้วพอฟักปุ๊บ ลูกตัวเงินตัวทองชนิดนั้น ออกมาจากหลุม ที่แม่ฟักไว้ ออกมาได้ปุ๊บใช้ชีวิต ใช้ชีวิตหลบภัยอันตรายเพื่อไปกินอาหารกินปลากินปู แล้วก็ใช้ชีวิตแบบนั้นไปเรื่อยๆจนถึงครบสี่ปี แล้วก็ <coughs> ไปแย่งตัวเมียจากตัวอื่น เพื่อผสมพันธุ์ แล้วก็จบครับสวัสดีครับ
อ่านักเรียนครับ ก็จบแล้วสำหรับตัวอย่างการนำเสนอด้วยวิธีการทำคลิปวิดีโอของน้องผู้ชาย เรียนเห็นว่า น้องเขาทำง่ายๆใช่ไหมแต่จริงไม่ง่ายเลยกว่าน้องเขาจะมาพูดหน้ากล้องด้วยตนเองด้วยเรื่องเขาสนใจเนี่ยเขาต้องมีการซักซ้อมมาก่อน การหาข้อมูลมาก่อน หรือการเตรียม การพูดมาก่อนอ่าโดยรวบรวมความกล้าแล้วก็นำเสนอเรื่องราวสิ่งที่เขาสนใจเนี่ยบอกต่อให้เพื่อนอย่างเช่นเรื่อง มังกรโคโมโดอาจจะเห็นได้ว่านักเรียนครับครูก็ให้ดูตัวอย่างการทำคลิปวิดีโอสร้างสรรค์เกี่ยวกับการนำเสนอข้อมูลในสองรูปแบบและแบบ ใครเก่งตัดต่อใครใช้แอปในมือถือหรือในคอมพิวเตอร์เป็นก็ทำแบบน้องผู้หญิง เนาะน่าสนใจไหมน่าสนใจเนาะอ่ะหรือใครไม่ถนัดใครไม่สะดวกหรือใครยังฝึกไม่เก่งก็นำเสนอทำเป็นคลิปได้แบบน้องผู้ชาย ก็ใช่ว่าจะง่ายเหมือนกันน้องเขาต้องมีการเตรียมตัว นำข้อมูลหรือเตรียมตัวซ้อมในการพูดมาอย่างดีแล้วกว่าจะออกเป็นคลิป ที่นำเสนอให้เพื่อนๆพี่ๆดูเนาะ อ่ะ เร่งครับอ่ะทบทวนเรื่องงานนิดนึง แง่คือคุณครูให้เราเนี่ย นำเสนอเรื่องราวที่เราสนใจมาหนึ่งเรื่อง สั้นๆไม่ต้องยาวมาก คุณครูให้ขั้นตอนไว้ สามแบบแล้วกันในการนำเสนอคือ บางคนอยากจะเขียน นำเสนอแล้วแต่ บางคนอยากจะ ซบุ๊ก นำเสนอก็แล้วแต่ อย่างเช่นถ้าใคร นำเสนอด้วยวิธีการเขียนก็ แต่งเรียบร้อยแล้วก็ถ่ายรูปแคปหน้าจอส่งมาในกลุ่มไลน์ของห้องตัวเองในวิชาประวัติศาสตร์นะ หรือใคร อยากจะโพสต์ลง Facebook ก็โพสต์ลงใน Facebook ของตัวเอง พร้อมทั้ง แคปหน้าจอ ข้อมูลความรู้ที่เราส่งต่อให้เพื่อนๆเนี่ย แคปหน้าจอไว้แล้วก็เอารูปถ่ายนะมาส่งในอัลบั้มของวิชาประวัติศาสตร์ ในกลุ่มในไลน์กลุ่มแยกนะแล้วลงชื่อตัวเองด้วย คุณให้คะแนน และใครเป็นคลิป วิดีโอนักเรียนก็โพสต์วิดีโอนั้นลงในกลุ่มไลน์วิชาประวัติศาสตร์ได้อ่ะคุณครูเน้นย้ำเรื่องกลุ่มไลน์ แล้วพรุ่งนี้วันวันนี้ที่เรากำลังดูคลิปอยู่คุณครูจะเชิญ นักเรียนแต่ละห้องเข้ากลุ่มไลน์วิชาประวัติศาสตร์ป .หก แยกเป็นห้องๆเป็นวิชานะครับ เมื่อนักเรียนเข้ากลุ่มนั้นไปแล้ว เรียนครับ นักเรียนไปถ่ายรูปการบ้านวิชาประวัติศาสตร์ในสมุด ตั้งแต่หน้าแรกจนถึงหน้าปัจจุบัน แล้วสร้างเป็นอัลบั้มในกลุ่มไลน์วิชาประวัติศาสตร์ห้องตนเองนั้น ตั้งชื่ออัลบั้มเป็นชื่อตัวเองเช่นเด็กหญิงเด็กชายอะไรก็ไปแล้วก็เวลาโพสต์ส่งงานโพสต์ส่งการบ้านก็ลงใน อัลบั้มของตนเองได้เลย แล้วก็ส่วนงานนำเสนองานล่าสุดเนี่ยก็ส่งเป็นงานล่าสุดท้ายในอัลบั้ม ของตนเอง เนาะถ้าใครเป็นคลิปก็โพสต์เป็นคลิปไว้ในกลุ่มไลน์นั้นครูจะไปตรวจและให้คะแนนก็ประมาณนี้ เรื่องทำคลิปครูให้ หนึ่งการในการ ทำการบ้านอันนี้นำเสนอเรื่องราวที่สนใจในสามรูปแบบ ครับจุดเรื่องหนึ่งคือได้รูปแบบคือการเขียนสมุด สองวิธีการโพสต์ลง Facebook สามเรื่องการทำคลิปวิดีโออ่ะนั่นนะครับ คุณครูรอให้คะแนนอยู่นะคนเก่งทุกคนอ่ะงานนี้ ย้ำว่า สิบคะแนนเยอะนะ ถ้าเป็นเกรดเลยใครส่งงาน อ่ะ สำหรับ การอธิบายตัวอย่างการทำงานวิชาประวัติศาสตร์ในการนำเสนอเรื่องราวที่ตัวเองสนใจครูก็ ไว้เพียงเท่านี้ก่อนใครสงสัยหรืออยากมีข้อซักถามอะไรก็ถามในกลุ่ม รายวิชาประวัติศาสตร์ป .หก ห้องตนเองได้เลยเนาะ ก็สำหรับวันนี้ครูก็ขอลาไปก่อนทุกคนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย